เว้า ฮัลโหล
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 ฮัลโหลผู้ใด
อะไร
ฮะ
ฮะ
ว้ายบักโควิดบักคามันคือเวอร์กู พูดน่ะไปพูดน่ะไปอิตาลีพูดน่ะบักเปรตบ้านกูไม่แต่ทงนะพูดอ่ะไม่ต้องงัวเต็มอยู่พุ่นมึงเห็นบ่นั่นมึงสิมาหยัง กินเขาก็ปลาแดกซุมือ ว่าประชารัฐก็บ่ได้
ไป
มึงไปมึงไป
ดูมือ ดูมือจะไปแก
มึงจะมาเด้อโคราชอ่ะพูดอ่ะมึงไปพูดอิตาลีพูดอ่ะเมียงหนาวพูดอ่ะ
โอ้ ยไปเยอะ
ตะลีเขาตายหลายแล้ว <laughs> เลีย
เยอะเยอะ
หลายบ่มีแล้ว
โตนเขา ก็ไล่เขาไปทางนั้น
นี่จะเสียแดงเหรอกูแฟนไว้ที่หน้าบ้านบักฮามึงไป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 
ไปไปไป
มึงกินข้าวกับปลาแดกซุมื้อ
เรามา
กูตายแล้วนี่บ่มีเงินนี่ ไปเด้อไปเด้อ บ่ไปเอาสะโพกไล่จุด หำเด้ ไป เออ